สบายดีพี่น้องต่อในอีพีนี้เนาะอ,อีพีนี้ม่นเขาจะลงดูดนาำอยู่หน้าแซงน,นี้พี่น้องตอนนี้มาแวะเอายางตีลลดเอามาสายยางตีลลดบริสา ไม่ตัดต่อโบมี่โบมี่บอมี่เองสัอ๋อแล้วสับนิดกเออไปาีเย็นหนมาไ่อเสิมาแล้วเม่หมไปดูหนอก็หามาใหม่พี่เนาะโคตรนักต้อนเอาลงต้นเอาึนเากัมาไล่โคตรเล มาหัวส่วนมัดหัวมื่อาหร่ก็บัดแน่แน่มัดชุดแก้วบไดต้องได้เซลเล็กตัด นี่แม่น้าเฮาพี่น้องอันนี้บอลไล่ยาบอลทีเขาจะดุดกะสีประมาณจักรลอยเม็ด<ม>นี่แหละตอนนี้้องทรายคือสเริ่มดุดตอนนี้มากเพราือจังไเพราะว่าเขาสีดูดขึ้นมาลายกว่าเก่าเลยแต่ที่จริงนะดูดแต่หนาเม,มาเลยเวลามันบกเฮาก็ยังว่าได้ดูดได้ ตอนนี้เริมไทแล้วเออเขาไปเก็บก่อนคิดขึ้ขึ้นแล้วป่ะนี่ถุยจะได้ข้ามมันหนั่นั้น มันสิีทุยจะได้ทุยมันไปหนาเด้ค่ะโอ้อย่าหลุดโอ้ยได้ได้ถ่ายไงญๆดูโอ้มันก็ล้มเลยว้าก็มันลมเนาะ คาฟิตแทติดมาคิดิีติดอ่ะแถวะตอนนี้เปลี่ยนแพน้นหลังจากที่เห็ดจาไดนกระบอกเอฟซี FC ว่าให้เอ้าอันมาซาหนามใส่กนเลยว่ะล่องเนาะมันอยู่ม่ใส่คลองเลยออกบ่คำ้ำออกง่ายกว่าบ่า เอาหนามลาดลองเบิงเรงนด้วมันจะเป็นจได้มันกันเนี้ยอยู่คนแรกแต่ว่ามันกันแล้วก็สวยได้ไร มสีจะมาดูดได้มัแกนรถไทยวันนี้เออเด้ๆเด็มันสิลงคเลยเด้เด้เอาอย่าเพิ่มอนาคตป้ายีตอนมันอยู่ทั้งทั้งนะ้องเคยกันทั้งอนาออตอนมันยุดตอนด้านตอนมาึ้นทั้งๆนะให้น้องเคยนั่นเออเด้ๆเดนอยากออกเลยมันเฮียอยู่เลยแล้วมานท่านครับ บวกลำเจี๊ยบ่ิงกำยาววัท่านทอกทั้องเดิมออกเร็วออกง่ายเนาะเอเอยออกเลยงออ่ายเ,เนยออเยเาะคุ่มออกต่างนาน ออกเลยขอบคุณลาเดอร์เอฟซีสิแนนำออกเลยมาสิทายอยู่บ้านลุ่นใหญ่ไปหลดกระไรปั่มเราคอยแป้งเอาของล่ะมันสิมันสิคามไปเอาไปหลดไปต่้งเหลดเจ้านอยบนท่านมูคอยดูท่อมกันเนืะเออมืออื่นเท่ากับแป้งเอาใ่ายวันนี้ เอาอันพ่อแลสำนีรุดำนีพ่อใหญ่ไปตั้งอยู่พ่นละตอนนั้นสิดูน้ำพ่น้ำพี่น้องอยา่มันขำก่อนเพราะว่าน้องไส้ยังมืหูอยู่วันนี้แต่ว่าน้องเคยไปแล้วเมื่อก่อนค่ะพอสีหูทางไปอยู่แต่ว่าทิพย์คือสิบเด็ไปน้่คขึ้นสิเบอดไปถ่ายเบื้องมนีเพราะว่าเข้ามีรถจักอย่างนี้น้องไส้ตัวใดเฝ้ารถก่อนแล้วมั้งรถกะบ่เมียนนั่นเด้คนเฝ้าเดี๋ยวยหญ่ม่ยโรมากไปจัก

Ơi kẹp, ờ oh, cái là kẹp ờ Mình sẽ biết ra Hèn giọt bớt là bớt Như tí lột kẹt chân โอยช่วงเท่าไ <laughs> งอะไรฮะเอาไปทางมันแหงแต่แล้วม,มันมีข้อเห่อวะโอ้มันมีข้องอ่ะลูกท้าลาได้ทั้งนั้นมันเลิกใจ<ะ>ลูกท้าลาดิ<ะ>แต่ละบอนอะ่ะมันจะมีข้อพี่น้องเข้าก็ต้องคามข้อนั้นไปอีก นี่ดแต่มันก็น่าจะได้อยู่ละมั้งแต่ว่ามีข้องหนึ่งเลิกเลยตอนนี้เพิ่นกำลังทำความสะอาดหลังตีนรถอยู่เดี๋ยวต้องไปสวยเพิ่นจะแล้วเลยจังสิกับป๋าเมื่อกี้ล้างรถได้ตอนนี้รถค่าลี้ิบันนี้ขื่นจะได้เนาะข้องนี้ยังบ่นเลิกเท่าข้องจักหน่อยได้นน่แต่ว่ามันมีแต่ข้องเอดียวเลิกนะท่้นวิทย์ข้องั้นละก็แล้ว chuột dỡ chẳng lời แล,แล้วบอลหนึ่งพี่นอ้องย่างอีกบอลหนึ่งแล้วก็วิทเลือกบอลที่อ่อนแหละที่มันคอ้าง,งแบบสีหยาขนาะดเดี๋ยวไปสวยเข้าก่อนสวยเข้าแล้วแล้วก็จังซีเอาหลดเอาหลดลงมาไหวอยู่นี่ให้เขา เรืออาจจะขี่มาพีด่ใดบ้าจ้ะคุณนะทางนี้มันหลิกไหมค่ะคุณเป็นทางเปียกค่ะขอเห็ดคากด้วย พูนพูนให้ด้พูน,พน,พนไปจะล่องอย่างมึงด้วยค่ะค่ะเอาดินลงก่อนไปจ่างสันพูนทางน,านันทางบอมันเกี่ยวเออแถวัหนนะได้ย่ค่ะเอาดินลงก่อนบ้าอาดินแข้ง ็นี่คืนง่ายงเบิร์ลังจากทีโหลดไทยไปแล้ววันนี้เขากัสิมากักบเอารหลดจากไปนกำลังอีกพี่น้องตาเว้นนะ่นต๊กดินแหละเพื่อฮาซิมาอีกก็เลยว่าเอาโหลดไปผุนเลยทิบอยากไปเบิ่งนะคันบอสันบบไปก็ต้องได้ยูเผารถดและวันนี้มันสิญาต้นเข้าสิมาหันต้องได้ยางาเพื่อซิมาอีกก็เลยว่าเอาโหลดไปผุนเลยแล้วก็บัดเมื่อก็ออกข้างกองหยาขับไปเลย แปลว่าทางนี้กับสิบเป็นเขตนุ่นขู่นี่เขตนี้ไปกับสิบเป็นทางนุ่นสว่างไปพี่แต่ว่าดินนี่มันเป็นกองหยากับกับอันานาโนขู่นี่แหละนี่ทางน,นี้ไปก็จะเป็นบ้านกองปฐุมวันหรือว่าบ้านกองหยาแต่ก่อนเป็นบ้านกองหยาเดี๋ยวนี้เพิ่นเปลี่ยนซื้อเป็นกองปฐุมวันอันาพี่น้องบอลรถไยไปเมื่อกี้นี่มาแน,นวกันมาเอาสัมภาระเอาก่อน